หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ วันนี้ยายพามาเอเฮ็ดแก้วไอ้แก้วพริกสดกับหนึ่งป่า เริ่มเลยเด้อค่ะเนาะ เริ่มเลยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายหั่นนั่นก่อนเนาะ หั่นปลาร้าก่อนคนใจดีเอามาฝาก ปลาร้าเป็นปุกโตบักใหญ่โตบักใหญ่ ปลาร้าปลาแดกใจเฮียดนัวนัว คนอุดรเอามาฝาก ยายพาหั่นอันนี้ก่อนเด้อ ยายพาหั่นไอ้ไอ้ ปลาร้าก่อนเด้อพุ่นน่ะโตบักใหญ่ หั่นหั่นแต่ยายสิบ่หั่นละเอียดเด้อเพราะว่าเราเอาไว้สีกินกับข้าวเหนียวเนาะ เราสีกไปสีกินกับข้าวเหนียวพร้อมบ่ต้องนั่น อืม ปิดประตูเพิ่นตาตาเพิ่นเหม็นปลาเหม็นปลาแดกปลาร้านำเฮาพุ่น โตบักใหญ่ หั่นปลาร้าก่อนเด้อค่ะเด้อยายบ่เฮ็ดละเอียดเด้อปลาร้ายายบ่เฮ็ดละเอียด ยายเฮ็ด ตอนตอนพอแบบว่าเรา กินเป็นคำๆจั่งซี้นะ โอ้ยย้านตาเลาเหม็น <laughs> เว้ย ปิดประตูให้เลาเราบ่มีบ่มีบ่บ่นั่นดอกบ่ยากดอก แจ่วปลาแดกพริกสด อือ จักใส่น้อยใส่หลายปลาร้าเราก็ใส่พอนัวพอเรานั่นแหละเนาะเราตำไว้กินจักสองสามมื้อก็ได้ค่ะเนาะตำแล้วแล้วเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ เราก็ใส่ตู้เย็นไว้ แต่ยายสิเอาอันบักส้มอันน้ำมะขามเปียก โอ้ย หั่นแล้วแล้วหั่นแล้วแล้วดู หั่นแล้วแล้วปลาร้า อืมตำตำปลาแดกปลาร้าเรา โอ้ยอีพ่ออีแม่เบิ่งโตดู เบิ่งโตพุ่นน่ะคนใจดีเอามาฝากปุกหนึ่ง คนใจดีเอามาฝากดู อันนี้อันยายหั่นแล้วยายก็สิปรุงเด้อบัดนี้ยายก็สิตำเด้อบัดนี้ วันนี้หนีก่อนเด้อตาเพิ่นสิเหม็น อือ นี่ยายอันอืมตำบักพริกสดอืม ขั่วพริกสดหอมกระเทียมอืม พริกสดหอมกระเทียมลงเนาะ พาตำแจ่วปลาแดกแจ่วปลาร้าเด้อ มีกระเทียมมีพริกสด หัวหอมเฮาคั่วแล้วเนาะเนาะ มื้อนี้ยายเพ็ญพาอันแนะนำตำแจ่วปลาร้าพริกสดเด้อ แจ่วปลาร้าพริกสด มื้อนี้ยายเฮ็ดนึ่งปลาได้ล่ะนึ่งเห็ดขม เห็ดขมเพราะเป็นจุ่มนี่ล่ะคนใจดีเอามาฝาก นึ่งเห็ดขมใส่ปลาส้มจ้ะ นึ่งเห็ดขมใส่ปลาส้ม ใส่ดอกผักกะหรี่ด้วย ปลาร้ามันเนี่ยเข้มแน่ล่ะยายบ่ได้ใส่เกลือได้ตำนะ มีแก้วปลาแดกปลาร้ากินก็สุดยอดเท่านั้นแหละเนาะกับนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆนึ่งปลา หัวหอมกระเทียม พริกสดข้าวคั่วให้ นั่นจักหน่อยแล้วกันเลยเนาะ อืมตำได้ที่แล้ว ตำได้ที่แล้ว แม่ยายก็สิปรุงปลาอันปลาแดกปลาร้าลงเลยลงดูงามงามโตบักใหญ่ยายหั่น สามโต อืมเอานี้ลงเลย เครื่องปรุงทุกอย่างเขายังบ่ลงหลายเนาะค่ะเนาะเพราะว่าย่านมันเค็มเพราะว่า ไอ้ปลาร้าเพิ่น พอดีแล้วนะเค็มพอดีแล้วนี่ อุ้ย เฮาตำเฮาเข้าเฮาตำเข้ากันแล้วเนาะพริก หยังเฮาตำเข้ากันเรียบร้อยแล้วเฮาก็ปรุงผงชูรสลงไป อืมใส่หลายแซ่บหลายคือว่าล่ะ อืม ถึงใส่หลายพอเบาๆบัดนี้ ผงชูรส ยังอีกบาทนี่ อืม โอ้น้ำมะขามเปียกยายเอาเอาผสมน้ำมะขามเปียกเด้อค่ะเด้อ นี่น้ำมะขามเปียกโอ้ยจะเป็นทันสมัยหลายเบิ่งดูทันสมัยหลาย บ่ได้ไอ้ อยู่เมืองนอกก็ได้กินอันนี้แหละ แก้ไอ้แก้ขัด น้ำมะขามเปียก เอ้า เพิ่งซื้อมาเด้อค่ะเด้อ อืมน้ำมะขามเปียกแต่เขาจะเพิ่งใส่หลายเนาะค่ะเนาะถ้าเขาว่ามันนั่นเอ้ย อืมลองมึงก่อนลองมึงก่อน ใส่น้ำมะขามเปียก แก้วปลาร้าน้ำมะขามเปียกมึงดูโอ้จะเป็นท่านสมัยหลายผงชูรสใส่แล้ว อุ้ยเพิ่นแต่แซ่บแต่บัดนี้ มึงดูไอ้ปลาร้าเพิ่นปลาแดกเพิ่นน่ะงามงามมึงดู ยายพาเบิ่ง เพิ่นน่ะเบิ่งโตเบิ่งโตปลาร้าดูสูงเบิ่งโตปลาแดกดูโตปลาแดก หอมหอม ฝีมือสุดยอด กีโตดปริโยนคนเอามาฝากปุกบักใหญ่ ปุกบักใหญ่กีโตดปริโยนสำหรับปลาร้า ปลาร้างามงามบ่สะอ่อนหยังดอกสะอ่อนแต่ปลาร้าไอ้เพิ่นเอามาฝากนั่นแหละ โอ้บ่ส้มบ่ส้ม ไม่ส้มเลย อืมน้ำมะขามเปียกเราใส่ลงไปมันบ่ส้ม ยายมีบักนาวอยู่แต่ว่ามันมันสิจืดง่ายบัดบัดเท่านั้นเราก็จังใส่ใหม่อีกก็ได้เนาะ อืม ป๊าด ตำแจ่วปลาร้าแจ่วปลาแดกใส่บักขามเปียก ดู น่ากินบ่สุดยอดเลย อืม ส้มแล้วอุ้ยหวานบ่ส้มแม่ยายนี่ล่ะ ทุกเทื่อยายสิใส่แต่ไอ้ใส่บักนาวใส่ไอ้ใส่บักขามเปียกที่มันสดๆอ่ะนะ อืมอันนี้ก็ หอมหอมเอาเบิ่ง หอมยายหั่นไว้แล้วหอมผักชียายหั่นไว้แล้ว โอ้ย หอมผักชียายหั่นไว้แล้วไปสุดยอดเลย กินอยู่สามมื้อค่อยสิคุยเบิดนี่คันหลายปานนี้ แจ่วปลาร้าเครื่องปรุงเฮามีหัวหอมกระเทียมขั่วพริกสดขั่ว คันบ่เผ็ดอันยายอุตส่าห์เตรียมไว้ดิซิเบิ่งแล้วมันเผ็ดยายแล้วบ่ใส่พริกพริกป่นอีก แล้วมันก็นัวแล้วบ่ได้ใส่น้ำปลาเบิ่งยายเตรียมเครื่องปรุงมาเบิดทุกอย่าง น้ำปลาน้ำน้ำน้ำปลาน้ำปลาแดกของใหม่ยังยายเตรียมมาไว้พร้อมหมดย่านย่านมันบ่อันนั่นแต่เขาเจ้าเฮ็ดมานัวแล้ว เฮ็ดมานัวอีหลีอีหลอโอ้ยก็ถ้วยน้อยแท้เนาะบัดนี้เนาะโอ้ย อืม น่าแซ่บบ่ เอ้ย อืม ยายสับบ่สับละเอียดเด้ยายสับพอแบบว่าว่าพออั่น คุยกินแซ่บนั่นล่ะ สุดยอดสุดยอด แจ่วปลาร้าพริกสดแจ่วปลาแดกพริกสด อืมเครื่องปรุงยายก็อันบอกเบิดแล้วเนาะมีน้ำมะขามเปียก หัวหอมกระเทียมปลาร้าเฮายายตำปลาร้าปลาแดกสดเด้อปลาร้าสดเด้อ ตำปลาร้าสดตำปลาร้าสด อืม เอ้ยจุใจหลายวะอุ้ย เอาหอมโรยหน้าเกิน ปัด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  เห็นแก้วให้ก็เห็นไอ้ อิหยังแล้วมันจุใจเด้ออันเฮาเฮ็ดกินเอง เฮาเป็นคนลาวเฮามักลาวๆเฮาก็เลยถูกใจเนาะมึงดู สุดยอด สุดยอดแจ่วปลาร้าปลาแดกเต็มถ้วยบักใหญ่เลย เอ้ยจุใจหลายจุใจหลาย จุใจมากๆพุ่นน่ะ วันนี้ยายกินกับอันนั้นเด้อแจ่วปลาร้าน่ะกินกับหยัง ยายหนึ่งปลาขาวหนึ่งปลาส้ม ยายนึ่งปลาส้มใส่ เห็ด เห็ด ยายหนึ่งผสมใส่เห็ดขมเด้อ ยายหนึ่งผสมใส่เห็ดขม เดี๋ยวเดี๋ยวโชกรอนโชกรอน เพิ่นน่ะเอ้ยเอาอันใดอีก เบิ่ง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  หนึ่งผสมอันผสมที่คนใจใจดีมาฝากละจ้ะที่ยายเฮ็ดผสมเครื่องโตบักใหญ่กับเห็ดขมกับดอกพักกะลี่พุ่น จุใจไหมจ้าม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 า เอ้ยอยากไปหมูกินบางเด้บังดูหนึ่งเห็ดขมมันไหม หนึ่งเห็ดขมมันแต่แซ่ไอ้ ดอกเพราะเป็นจุ่มนี่แหละเก็บได้งามงาม อืม อืม อืมอืม จุใจบ่ แจ่วปลาร้านึ่งปลาส้มใส่เห็ดขมดอกปักกะลี่โอ้ยจุใจจุใจ จุใจหลายจ้าจุใจหลาย อืม หนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆจุใจจุใจ อืม หุ่น ของแก่ข้าวของแก่ข้าวหลังจากกินไอ้ หนึ่งปลา โอเคจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้าบ๊ายบาย ยายเฮ็ดให้เบิ่งเด้อแจ่วปลาร้าแจ่วปลาแดกอุดรเด้อ จุใจไหมจ๊ะจุใจไหมมึงดูหนึ่งปลาส้มโตบักไงเห็ดขม ดอกพอกกะลี่ จุใจจุใจ บ๊ายบายสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจ แนวกินถูกปากนึ่งเห็ดขม ปะนึ่ง หนึ่งปลาส้มใส่เห็ดขมพอกกะลี่แก้วปลาแหลกเต็มถ้วยบักใหญ่ เอ้ย สวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าจ้า